ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับออสการ์และครูต่อรักด้วยค่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ออสการ์ ขอน้ำหน่อยได้ไหมคะอ่ะขอน้ำขอน้ำให้ออสการ์เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูต่อรักค่ะสวัสดีค่ะเสียงเพราะมากเลยเอาน้ำไหมคะเอาน้ำไหมคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณ
มีแล้วใช่ไหมคะโอ้โหขนาดขอดื่มน้ำซุปเปอร์สตาร์ใหม่ได้ไหมคะ
ขวดขอขวดขอขวดขอขวด
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มีคำถามแรกค่ะแก๊งนี้จ้างมาเท่าไหร่คะทำไมดูตบมือดีจัง ถามแม่ได้เลย อันนี้ไม่ได้คุยกันเนาะอันนี้ไม่ได้เตรียมสรุปเป็นลูกใครนะคะ
เอ่อ ลูกพี่โอลูกนายยิมไม่ใช่
อันนะยิม
พี่
ลูกพี่โอกับพี่ยิมนะคะวันนี้นะคะต้องขอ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 บคุณมากๆนะวันนี้เรามีน้องออสการ์นะคะสรันกรปฏิมาวิรุธนะคะแล้วก็คุณครูต่อรักเทียนน้อยนะคะถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะให้แนะนำตัวฝากผลงานหน่อยได้ไหม
เอ่อ ขอฝากผลงานที่ช่อง TikTok กับ YouTube Oscar เอฟ ซี ค่ะ
โอ้โหมี YouTube ด้วยออสการ์ เอฟ ซี นะคะเป็นคลับน้องป๊ายปายนะคะ
ถ้าใครกดเดี๋ยวให้ถ่ายรูปด้วยค่ะ
โอ้ ใครใคร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออ
คุณโอมดูไว้
ต้องขิงเก่งแบบนี้ต้องขิงเก่งแบบนี้ยังไงเอ่อถ้าเกิดใครติดตามคุณต่อรักอยู่ด้วยฝากออสการ์ด้วยนะคะอ่ายังไงก็สำนักเดียวกับสำนักเดียวกันนะเป็นลูกศิษย์ครูเหมือนกันนะคะ
ค่ะ